สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับช่อง Arduino Creatively นะครับ แล้ววันนี้ผมจะมาแนะนำเพื่อนๆ วิธีการทำเครื่องเช็คชื่อ หรือเช็ครายชื่อด้วยเซ็นเซอร์ลายนิ้วมือโดยใช้ Arduino นะครับ จะเป็นยังไง เดี๋ยวเราไปดูในคลิปกันเลย เซ็นเซอร์ลายนิ้วมือตัวนี้นะครับ จะเปรียบเสมือนกล้องที่ฉายแสงออกมาแล้วก็จดจำลายนิ้วมือของเรา เพื่อจะเอามาใช้เป็นการจำแนกลายนิ้วมือนะครับ ซึ่งเราต้องใช้นิ้วของเราแปะไปสามรอบ ตอนที่เราจะใช้นะครับ เพื่อจะเป็นการยืนยันว่าตัวนี้เป็นเราจริงๆนะคะอ่าเดี๋ยวเราไปดูอุปกรณ์ของเรากันเลยนะครับ เรามาดูอุปกรณ์ของเรากันเลยนะครับ อุปกรณ์ที่เราต้องใช้นะครับ ก็จะเป็นตัว fingerprint sensor ของเจ้าตัว Arduino สองจุดศูนย์ นะครับ เอาไป search ใน Google แล้วเดี๋ยวมันก็จะขึ้นมาให้เลยนะครับ จะมีสายทั้งหมด แปด สายนะครับ ต้องซื้อที่มันมี แปด สายนะครับ แล้วก็ตัวที่สองนะครับ จะเป็นของเจ้าตัวหน้าจอ โอ แอล อี ดี หรือ โอ แอล อี ดี ขนาดเล็กนะครับ ที่เป็นแบบ ไอ ทู ซี นะครับ ส่วนเรามาดูตัวบอร์ดที่เราใช้กันนะครับ ก็จะเป็นของตัวบอร์ด Arduino Uno นะครับ แล้วก็จะมีสายสำหรับอัปโหลด Arduino Uno นะครับ เท่านี้ก็จะเป็นอุปกรณ์ของเรานะครับ แล้วก็ต้องอย่าลืมสายไฟ jumper ในการต่อวงจรด้วยนะครับ ต่อมาเรามาดูวิธีการต่อวงจรกันเลยนะครับ เอิมเรามาดูวงจรครับ ก็จะเห็นว่าจะมีสี่ขาด้านบนสุดตรงนี้ไม่ต้องต่อนะครับ ส่วนจะมี จี เอ็น ดี ดี สาม ดี สอง สามจุดสาม โวลต์ ก็ตามขาตรงนี้เลยนะครับ สี่ขาข้างล่าง ขาบนสุดของสี่ขาข้างล่างต่อ จี เอ็น ดี ลองต่อมาจากบนสุดก็จะเป็น ดี สาม และลองลงมาจากข้างล่างสุดก็จะเป็น ดี สอง แล้วก็ล่างสุดจะเป็น ดี สาม นะครับ ก็เอิมเซฟรูปนี้หรือไม่ก็แคปหน้าจอไว้ก็ได้นะครับ ก็เดี๋ยวต่อมาเรามาดูวงจรที่ชัดเจนกว่านี้ของ โอ แอล อี ดี กันนะครับ อ่า ตรงนี้ก็จะเป็นวงจรของเจ้าตัว โอ แอล อี ดี นะครับ ก็จำไว้นะครับ ตรงนี้จะเป็น เอ สี่ เอ ห้า ห้า โวลต์ แล้วก็ จี เอ็น ดี นะครับ อ่า ถ้าจำเสร็จแล้วนะครับ ต่อมาเรามาดูโค้ดกันเลยนะครับ โอเคนะครับ ซึ่งโค้ดนะครับที่เราต้องใช้ในการทำโปรเจกต์นี้นะครับ จะมีสองโค้ดด้วยกันนะครับ ก็จะเป็นโค้ดแรกนะครับ ก็คือฝั่งนี้เลยนะครับ ส่วนฝั่งที่สองก็จะเป็นโค้ดอันที่สองที่เราต้องใช้หลังจากอัปโหลดอันนี้เสร็จแล้วนะครับ อ่ะ เรามาดูอันนี้กันก่อนเลยนะครับ ก็จะเป็นของส่วน Fingerprint Enroll นะครับ ก็คือใส่ข้อมูลให้มันก่อนนะครับ สิ่งที่เราต้องทำนะครับ ก็เอาโค้ดนี้นะครับ ไปอัปโหลดนะครับ ซึ่งเดี๋ยวผมจะใส่โค้ดไว้ใต้คลิป description นะครับ จะเป็นลิงก์ Google Site นะครับ ก็สามารถเข้าไป Copy มาได้เลยนะครับ จะเป็นของส่วน Enroll นะครับ โค้ดจะไม่เหมือนกับของเจ้าตัว Fingerprint ตัวนี้นะครับ มาเรามาดู Enroll ก่อนเลยนะครับ ให้เราต้องมี library ของเจ้าตัว Adafruit Fingerprint นะครับ ก็วิธีดาวน์โหลดนะครับ ผมจะไม่สอนในคลิปนี้นะครับ ก็ให้ก๊อปตัวนี้นะครับ แล้วก็เอาไป search ใน Google แล้วมันจะมีให้ดาวน์โหลดเลยนะครับ แล้วก็เอามาใส่ใน Sketch ตรงนี้นะครับ แล้วก็กด Include Library แล้ว Add Zip Library นะครับ แล้วก็ลากไฟล์เข้ามาใส่ในนี้เลยนะครับ มันจะ add ให้อัตโนมัตินะครับ ต่อมาเรามาดูหลังจากอัปโหลดโค้ดนี้ ก่อนอัปโหลดนะครับ ก็อย่าลืมเลือกเป็นพอร์ตนะครับ พอร์ตของเจ้าตัว Arduino Uno นะครับกดเลยนะครับ Uno แล้วก็เลือกพอร์ตที่ Arduino Uno อยู่นะครับ แล้วก็จากนั้นกดอัปโหลดได้เลยนะคะ ตอนนี้ก็อัปโหลดเสร็จเรียบร้อยแล้วแล้วนะครับ แล้วก็กดมาตรง Serial Monitor เลยนะครับ แล้วก็จะเห็นว่าจะมี Adafruit Fingerprint Sensor Enrollment มานะครับ ถ้าใครไม่ขึ้นนะครับ ก็ให้ลองกดปุ่ม Reset ก่อนที่จะมาเปิด Serial นะครับ แล้วก็เลือกเป็น เก้าหกศูนย์ศูนย์ บอร์ดตัวนี้ด้วยนะครับ จะเป็นอัตราการส่งข้อมูลนะครับ ระหว่าง Arduino กับคอมพิวเตอร์นะครับ จะเห็นว่าจะมี please type in the ไอ ดี from หนึ่ง ถึง หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด นะครับ ก็จะเป็นไฟล์เก็บได้ หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด ไฟล์นะครับ หรือ หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด ลายนิ้วมือนะครับ ก็สมมุตินะครับ ผมอยากจะเอาลายนิ้วมือผม นิ้วโป้งแล้วกันนะครับ เป็นลายนิ้วมือที่หนึ่ง ใส่ไปเลยครับ หนึ่ง ตรงนี้นะครับ ใส่ไปเลย หนึ่ง แล้วก็อย่าลืมคลิก enter นะครับ แล้วจะเห็นว่า waiting for fingerprint อ่ะ เราเอานิ้วไปแตะเลยครับ จะเห็นว่า image taken แล้วก็ remove finger แล้วก็ให้ทำอีกรอบหนึ่งนะครับ อ่ะ image taken อ่า ตอนนี้ก็คือลายนิ้วมือตรงกันแล้วนะครับ ตอนนี้ ไอ ดี ที่หนึ่งของเราเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็คือลายนิ้วมือนิ้วโป้งผมนั่นเองนะครับ เรามาทำนิ้วที่สองกันนะครับ จะเป็นนิ้วชี้นะครับ ก็ให้ใส่ไปเลยครับ เลขสอง กด enter เลยครับ แล้วก็ปุ๊บ นิ้วชี้ อ่า image taken นะครับ แล้วก็ remove finger อีกรอบนึงปุ๊บ อ่า เรียบร้อยนะครับ แล้วทำไมต้องทำรอบที่สองนะครับ เพื่อเป็นการยืนยันว่าอันนี้จะเป็นนิ้วที่เราต้องการใช้นะครับ ก็จะเห็นว่า print match นะครับ print match ตรงนี้นะครับ ถ้าใครไม่ match นะครับ ก็ลองทำอีกรอบหนึ่งก็ได้นะครับ อ่า เรามาทำนิ้วที่สามกันนะครับ จะเป็นนิ้วโป้งของมือซ้ายแล้วกันนะครับ มา มาลองกัน ปึ๊บ อ่า image taken remove finger paste อีกรอบ ปึ๊บ เรียบร้อยนะครับ เรามาทำนิ้วสุดท้ายของเรากันนะครับ คือนิ้วที่สี่ ก็จะเป็นนิ้วชี้ของมือข้างซ้ายนะครับ ปึ๊บ อ่า ปึ๊บ อืม เรียบร้อย โอเคนะครับ ตอนนี้ก็เสร็จไปทั้งสี่นิ้วด้วยกันนะครับ ซึ่งเราสามารถทำอันนี้ได้ถึง หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด นิ้วเลยนะครับ อ่า แล้วก็จะใส่ตัวเลขแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับ เพื่อเป็นการเก็บข้อมูลนะครับ อ่า พอเสร็จแล้วนะครับ ปิดไปเลยครับ แล้วเรามาดูโค้ดอีกอันนึงนะครับ จะเป็นส่วนของ Arduino Fingerprint ตัวนี้นะครับ อ่า เรามาเลือก Tools นะครับ แล้วก็เลือกบอร์ดเป็น Arduino Uno นะครับ แล้วก็เลือกพอร์ตเรียบร้อยนะครับ เรามาดูโค้ดตรงนี้นะครับ จะเห็นว่าจะมีตรง void loop ตรงนี้นะครับ เราต้องแก้ไขนะครับ ซึ่งจะเห็นจะมี fingerprint ไอ ดี หนึ่ง สอง และ สาม และ สี่ ตรงนี้นะครับ ซึ่งผมจะทำให้เป็นโป้งนะครับ ผมจะทำให้เป็นโป้ง ก็จะเป็นเอาเป็น finger one นะครับ finger two ส่วนนี้จะเป็น finger three ส่วนตรงนี้จะเป็น finger four นะครับ เราทำอย่างนี้เพื่ออะไร เพื่อให้ลายนิ้วมือของเรา มันจำได้นะครับ ว่านิ้วไหนต้องเป็นอะไรนะครับ ต้องเป็นใครนะครับ อ่ะ ซึ่งถ้าเราตอนนี้ผมมีสี่ลายนิ้วมือ ผมก็เลยใส่ไปสี่ตัวเลขนะครับ แต่ถ้าสมมุติผมมีห้าลายนิ้วมือนะครับ ก็ก๊อปมาเพิ่มนะครับ แล้วก็วางปุ๊บลงไป ก็จะเป็นห้าลายนิ้วมือ เปลี่ยนตรงนี้เป็นเลขห้านะครับ มันก็จะเป็นห้าลายนิ้วมือนะครับ อ่า ซึ่งในที่นี้เรามีสี่ลายนิ้วมือแล้วก็ไม่ต้องไปแก้อะไรนะครับ แล้วก็พอตรวจสอบเรียบร้อยแล้วนะครับ มาเรามาดูไลบรารีที่เราต้องใช้นะครับ จะเป็นของ Adafruit จี เอฟ เอ็กซ์ เอส ดี หนึ่งสามศูนย์หก นะคะ ถ้าใครยังโหลดไม่เป็นหรือไม่เคยโหลดนะครับ ก็สามารถไปดูคลิปกันก่อนได้นะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งคลิปไว้ตรงนี้นะครับ ตรงมุมนี้ครับ แล้วก็จะมีของ Adafruit Fingerprint ตรงนี้ก็ไป search ใน Google เอาได้นะครับ แล้วก็กดอัปโหลดเลยครับ ตอนนี้ก็ done uploading เรียบร้อยแล้วนะครับ อ่ะ เรามาดูของ Serial Monitor เหมือนเดิมนะครับ ให้เลือกเป็น เก้าพันหกร้อย นะครับ อ่า File Fingerprint Sensor อันนี้คือพร้อมใช้งานแล้วนะครับ เรามาดูการตรวจสอบของมันก่อนนะครับ อย่าเพิ่งไปดูที่หน้าจอนะครับ มาดูตรงนี้นะครับ เสียบไว้กับคอมพิวเตอร์นะครับ อย่าเพิ่งถอดออก แล้วก็เรามาลองนิ้วโป้งของผมนะครับ นิ้วโป้ง ปึ๊บ File ไอ ดี หนึ่ง with confidence of สามร้อยเจ็ดสิบสี่ ก็คือ สามร้อยเจ็ดสิบสี่ นะครับ ยิ่งมากก็คือยิ่งตรงกันนะครับ ไอ ดี หนึ่ง นะครับ ใช่ครับ นิ้วโป้งข้างขวาของผมคือนิ้วแรกของเรานะครับ เรามาดูนิ้วที่สองนะครับ คือนิ้วชี้ข้างขวานะครับ Hello finger two เนี่ย file ไอ ดี ทู นะครับ with confidence of หนึ่งร้อยสามสิบเอ็ด นะครับ อ่า เรามาลองดูนิ้วโป้งมือซ้ายบ้างนะครับ นิ้วโป้งมือซ้าย อ่า file ไอ ดี สาม นะครับ ด้วยความคมคมชัดที่ เจ็ดสิบแปด นะครับ ความแม่นยำนะครับ ความที่ตรงกับลายนิ้วมือที่เราเอาใส่ไว้ในภาพนะครับ ก็จะเห็นว่าเซ็นเซอร์จะมีความคมชัดมากเลยนะครับ แล้วก็มีความแม่นยำอยู่ระดับหนึ่งนะครับ แล้วเรามาลองดูนิ้วสุดท้ายนะครับ นิ้วชี้ของข้างซ้ายนะครับ ปึ๊บ อ่า file ไอ ดี โฟร์ with confidence of เจ็ดสิบสาม นะครับ ก็อันนี้นะครับก็จะเป็นการใช้เซ็นเซอร์ลายนิ้วมือที่แสดงผลใน Serial Monitor นะครับ ต่อมาเรามาดูในส่วนของเจ้าตัวหน้าจอ โอ แอล อี ดี ของเรากันเลยดีกว่านะคะ อ่า ซึ่งผมบอกก่อนนะครับว่าเซ็นเซอร์ลายนิ้วมือตัวนี้จะไม่ได้คำนวณเร็วนะครับ เพราะฉะนั้นอาจจะต้องแตะค้างไว้นานนิดนึงนะครับ อ่า เรามาดูเจ้าตัว โอ แอล อี ดี กันเลย
มาลองนิ้วที่สามของผมนะครับ เป็นนิ้วโป้งข้างซ้ายนะครับ มาลองดูนะครับ ขึ้นไหม Hello Finger ทรี นะครับ นิ้วที่สามที่เราตั้งไว้เมื่อกี้นะครับ อ่ะเรามาลองนิ้วสุดท้ายนิ้วที่สี่นะครับ ขึ้นไหม Hello Finger โฟร์ นะครับ ก็จะเห็นว่ามันไม่ได้อ่านรวดเร็วแบบเสี้ยววิเราได้ หนึ่งวิเราได้นะครับ อาจจะใช้ประมาณ หนึ่งจุดห้า วิ ไม่ก็ สองสาม วินะครับ เรามาลองนิ้วแรกของเรานะครับ Finger หนึ่ง ปึ๊บ Hello Finger หนึ่ง อ่ะแสดงว่าได้ผลนะครับ เรามาลองเอิ่มนิ้วชี้ของเรานะครับ หรือ Finger ทู นะครับ Hello Finger ทู อ่า นะครับ เห็นไหมครับ ตัวนี้เซ็นเซอร์ของเราได้ผลแล้วนะครับ อ่า อันนี้ก็จะเป็นทริคง่ายๆนะครับ ในการใช้เซ็นเซอร์ลายนิ้วมือกับเจ้าตัว โอ แอล อี ดี ตัวนี้นะครับ ซึ่งสิ่งนี้นะครับ สามารถนำไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันได้หลายอย่างเลยนะครับ อาจจะนำไปพัฒนาเป็นที่เช็คชื่อ หรือไม่ก็อาจจะเป็น พัฒนาสำหรับเวลาคนเข้าออก หรือว่าจะเป็นการเก็บข้อมูลในระยะสั้นนะครับ ซึ่งสามารถเก็บได้ หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด ลายนิ้วมือในครั้งหนึ่งเลยนะครับ อ่า ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมไปกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ผมก็ขอจบลงไปเพียงเท่านี้นะครับ หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์นะครับ สวัสดีครับ